ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมาพบพ้อกับบ่าววุฒิเกษตรยุคใหม่คือเก่านะครับเนาะมื้อนี้บ่าววุฒิสิพาพี่น้องมาให้อาหารปลาครับ มาเบิ่งปลาอยู่สา อยู่สาสองสานะครับปลาดุกแล้วก็ ปลาหมอชุมพรปลาเข็ง อ่า ปลานิลปลาตะเพียนแล้วก็ปลาคาร์ฟ ปลาดุกอยู่ในอยู่ในบ่อนี่แล้วก็ปลานิล อีกบ่อหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งว่าวิธีการให้อาหารปลาแล้วก็ปลาเขาเลี้ยงระยะเวลาส่ำนี้มันมันเติบโตส่ำใดนะครับเดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งนำกันนะครับว่ามันใหญ่ส่ำใดครับ ตามมาเลยครับ เมื่อนี้ผมพาพี่น้องมาให้อาหารปลาเนี่ยครับให้อาหารเป็นอาหารปลาดุกเม็ดกลางนะครับอาหารปลาดุกเม็ดกลางอาหารปลาดุกอันนี้เนี่ยสามารถที่สี สีให้ได้ทั้ง ปลาตัวใหญ่แล้วก็ปลาตัวน้อยเพราะว่ามันเม็ดกลางมันกินได้นะครับแล้วก็มีโปรตีนสูงผมให้ได้ทั้งปลานิลปลาดุกปลาตะเพียนปลาคาร์ฟกินอันเดียวกันเป็นหยังคือจังให้อาหารปลาดุกนะครับเพราะว่าอาหารปลาดุกมันมี มันมี อันโปรตีนสูงนะครับอันนี้เขาสิเห็นว่าน้ำดำนะครับมันอยู่ใต้ห่มไม้ผมเปลี่ยนยังไงก็ดำคือเก่าแต่ว่าปลาบ่ตายนะครับแล้วก็บ่เป็นโรคเพราะว่ามันสะอาดอยู่แต่สีมันดำมันสีเองอีกบ่อหนึ่งอยู่ทั้งพุ่นนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบ่อหนึ่งอยู่ทั้งพุ่นมันมันบ่ดำนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าปลา ที่ผมเลี้ยงไว้นะครับปลาที่ผมเลี้ยงไว้เนี่ยเนี่ยปลาดุกเนี่ย ผ่านไปเดือนหนึ่งเดือนกว่าครับมันสิโตส่ำใดเดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่ง นี่ครับ นี่คือปลา เดือนหนึ่งนะครับเนี่ยกินได้แล้ว พี่น้องสนใจเลี้ยงก็ลองเลี้ยงบ้างนะครับเลี้ยงบ่ยากเขาก็ซื้อพันธุ์ปลาดุกมาแล้วบัดที่นี่ก็ ปล่อยลงเลยครับเอาน้ำใส่ไว้จักสามมื้อแล้วก็ปล่อยลงเลยแล้วเขาก็สิเติบโตของเขาเองนะครับอันนี้คือ น้ำมันดำเพราะว่าใบไม้มันตกลงไปครับ คันใบไม้บ่ตกลงก็สิอีกบ่อนึงบ่อปลาเข็งสิบ่ดำจังซี่มันใบไม้บ่บ่หล่นใส่อันนี้มันอยู่ใต้ห่มไผ่ครับ มันอยู่ใต้ห่มไผ่มันก็เลยเฮ็ดให้น้ำดำเนี่ยเนี่ยห่มไผ่เนี่ยครับ ห่มไผ่แล้วก็ห่มไม้อย่างอื่นเนี่ยเห็นบ่มันอยู่ใต้ห่มไม้ครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ ให้ น้ำดำเนี่ยแต่ก็บ่ได้ส่งผลต่อปลาครับเขาก็เติบโตคือเขานี่ผมให้แก้วนึงเขาเดียวหมดแล้วให้อีกนิดนึงเขากินอาหารดี นะครับ นี่ปลาดุกผม เลี้ยงในครัวเรือนครับผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงก็ หาซื้อพันธุ์ได้ที่ร้านขายปลาทั่วไปนะครับบ่อซ้ำนี่ เอ่อกว้างเมตรห้าสิบยาวสองเมตรนะครับลงปลาดุกได้ประมาณร้อยถึงสองร้อยตัว ปลาดุกเขาบ่ต้องการพื้นที่หลายนะครับก็สามารถที่สิลงได้หลายถึงสามร้อยตัวก็ได้ในพื้นที่ขนาดซ้ำนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งตัวอื่นต่อนะครับยกข้างสวน เดี๋ยวพี่น้องตามมาเลยครับ นี่คืออีกบ่อหนึ่งนะครับอีกบ่อหนึ่งอันนี้มันจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ผมเฮ็ดไว้ เออมีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งครับ เป็นอย่างน้ำมันดำบางสิมันคือบ่บ่เสียน้ำคือบ่เน่าบ่เหม็น เพราะว่าผมใส่จุลินทรีย์เนี่ยครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยครับ นี่ที่ผมเฮ็ดไว้นี่เลี้ยงเต็มอยู่นี่ เฮ็ดไว้เฮาเติมทุกอาทิตย์ครับ อาทิตย์หนึ่งก็ใส่จัก ประมาณแก้วหนึ่งเนี่ยครับแก้วซ้ำเนี่ยใส่แก้วหนึ่งเข้าไปเพื่อว่าให้น้ำมีกลิ่นเหม็นนะครับเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราก็สร้างอาหารเนี่ยกับเขานำนี่คือเป็นหยังปลาบ่เป็นโรคหรือปลาบ่ตายเพราะมันมีเทคนิคก็คือใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยครับพี่น้อง เนี่ย น้ำข่างสาเท่ากับ ปลูกวอเตอร์เกต นี่วอเตอร์เกตพี่น้องก็เห็นป่ะผักสลัดญี่ปุ่นปลูกไว้อยู่ข้างสา ก็ซ้ำนี่ก็ ขันมีบ่อเดียวซ้ำนี่ผู้ใดมีพื้นที่หน่อยๆบ่อเดียวก็เลี้ยงซ้ำนี่ก็ถือว่าได้กินในครอบครัวได้ครับขันเลี้ยงยี่หลีได้ขายพุ่นละ นะครับในพื้นที่เฮาปลูกกล้วยปลูกหยังเนี่ยผมปลูกกล้วย นี่ครับปลูกกล้วยปลูกปุ่นเป็นเคี้ยหนึ่งอยู่ข้างในพุ่นครับ อยู่ข้างในนั่นเคี้ยหนึ่งกล้วยเห็นไหมพี่น้อง ปลูกกล้วยปลูกกอไผ่พุ่นอันนี้เป็นกล้วยดำนะครับเดี๋ยวจะพามาเบิ่งอีกสวนหนึ่ง อีกสาน้อยหนึ่ง อันนี้เปลี่ยนน้ำพร้อมกันได้นี่พี่น้องแต่ว่าสีบ่คือกันเห็นปะ ตัวนี้มันบ่มีมันมันแจ้งมันบ่มีต้นไม้เห็นปะบ่มีต้นไม้มีอยู่แต่ใบไม้มันบ่หล่นใส่นะครับ ก็เลยเฮ็ดให้น้ำไปจังซี่แหละครับเนี่ยเห็นปะพี่น้อง น้ำขนาดอยู่ เปลี่ยนพร้อมกันได้นี่เปลี่ยนพร้อมกันได้นี่ เขาปลูก เอาแหนใส่ไว้นะครับเอาแหนใส่ไว้กับเอาผักเกษตรดามใส่ไว้ให้เขาลบซ่อนนะครับอันนี้เป็นบ่อปลาเข็ง เป็นบ่อปลาเข็ง ผมปลูกบัวไปพุ่นน้ำ อายุทอกันครับเดือนกว่าคือกันครับ อยู่ในบ่อพลาสติกคือกันได้เลยพี่น้องนั่นมีอีกบ่อหนึ่งอันนี้อีกบ่อหนึ่งเดี๋ยวก็สิพาไปเบิ้งคลองใส่หนูน้ำนะครับ คลองใส่ อ่าเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวเขาสิมาเบิ้งนะครับเดี๋ยวผมสิเอาอาหารให้ กลับไป หมอชุมพรเบิ้งนะครับ กับหมอชุมพรเขาเอาอาหารให้ปึ๊บ นี่ครับ เขาสิบ่คือปลาดุกนะครับเขาสิค่อยๆมากินบ่คือปลาดุก นะครับ นี่ครับก็สิมากินจังซี่ล่ะ สิบ่คือปลาดุก แต่ว่าเขาก็กินคือกัน นะครับ สิค่อยๆเป็นปลาปิวค่อยๆลอยขึ้นมากินครับ อันนี้คือ เดือนกว่าครับ ปลาหมอชุมพรสามารถที่สิเลี้ยงได้ตัวใหญ่แล้วได้ครับซ้ำปลาหมอบ้านเขาแล้วกินได้แล้วแต่ว่าผมก็อยากให้มันตัวใหญ่กว่านี้นะครับเลี้ยงอยู่ในครอบครัวก็ได้เลี้ยงขายก็ก็ดีครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าขันเฮ็ดบ่อปลาเนี่ย ให้มันมีห่มนิดนึงมีต้นไม้หน่อยๆแล้วก็ให้แดดได้หลายน้ำสิบ่เสียครับสิเป็นจังซี่แต่คันมันห่มก็ยังบ่อพุ่นที่เฮาไปเบิ่งเนี่ยน้ำสิเสียนะครับ นี่ครับ เห็นป่ะพี่น้อง นี่คือปลาหมอชุมพรนะครับตัวใหญ่แล้วแล้วกันน้ำบ่ค่อยเสียเลยครับปลาหมอชุมพรเนี่ย สิบ่คือปลาดุกปลาดุกนี่เป็นปลาที่ค่อนข้างที่สีน้ำเสียเร็วนะครับแต่ว่าปลาหมอชุมพรน้ำบ่ค่อยเสีย นี่ครับก็อยู่ในข้างบ่อคือกัน เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีก ไปเบิ่งอีกสระหนึ่ง อันนี้คือคลองใส่หนูครับ คลองใส่หนู มื้อนั่นที่ผมถ่ายคลิปปลูก บักเงาะให้เบิงอันนี้ผ่านไป หนึ่งสัปดาห์ครับยอดเขาออกแล้วเห็นบ่เนื่องจากว่าเขาใส่ปุ๋ยหมัก นะครับอยู่ข้างคลองใส่หนูเลยครับนี่เห็นบ่ยอดออกแล้ว เพราะมันสิได้กินนี่เลยที่พี่น้องเห็นบ่ยอดออกแล้วได้ครับนี่นี่ ผ่านไปอาทิตย์เดียวนี่เห็นบ่นี่ยอดออกแล้ว นี่เขาใส่ปุ๋ยหมักที่ผมเฮ็ดเองนี่ครับนี่ส่วนประกอบของปุ๋ยหมักก็สิมีแกบดำแกบดิบมีเศษใบไม้มีห้ำอ่อนนะครับแล้วก็มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฮด แล้วก็ น้ำหมัก ในครัวเรือนก็ใส่ได้นะครับเขาปลูกแค่สัปดาห์เดียวถอดยอดแล้วครับนี่เห็นป่ะ ผลผลิตของเขา ถอดยอดแล้วพี่น้อง ได้การอยู่ได้นี่ เดี๋ยวผมจะพายางอ้อมสวนเลยนะครับอยู่นี่เขากับปลูกบักทั่ว ทั่วภูมิเห็นป่ะนี่ทั่วภูมิ อยู่น้ำผุน อยู่น้ำขางผุนกับมี ผุนครับทั่วภูมิ เห็นป่ะพี่น้อง ทั่วภูมิ เดี๋ยวเขาสิมาเบิง อยู่ในคลองใส่หนู ที่หลายคนถามมานะครับว่า มันใหญ่บ่เดี๋ยวให้พี่น้องเบิงได้ครับ นี่ครับผมวานลงหนีเลยเทียเดียว ตามจริงคลองมันไปทั้งคนแหละครับเดี๋ยวสิพายางเบิง วานลงหนีเลย นะครับ นี่ครับ พอตะวันลงปุ๊บกลับมาเลยครับ เห็นไหมพี่น้อง คน คน นี่คือคลองใส่หนูนะครับ พี่น้องหลายคน น้ำมันขุ่นเนื่องจากว่าฝนตกครับปกติน้ำมันที่ใส นี่น้ำขุ่น นะครับ เนี่ย เขาก็ขึ้นมากินอาหารนั่นสิแหละครับ นี่ครับ มันมากินอาหาร นี่คือปลาอยู่ในคลองไส้หนูผมเลยนะครับ ออกลูกวังหันเนี่ย ประมาณสามสี่พันโตได้เต็มสาเลยครับตอนนี้กำลังใหญ่หุ่นใหญ่เหรอ ลูก หุ่นครับอยู่มุมมุมหุ่นเห็นปะ ลูก ลูกปลานิลเนี่ยกำลังกินหุ่นอยู่มุมหุ่นครับ อยู่มุมหุ่น กำลังกิน นี่ครับคือ บรรยากาศฝนกระสีตกด้วยพี่น้อง นี่ครับ ปลาใหญ่แน่นอนครับต้นไม้ก็ออกยอดครับ อันนี้อีกต้นหนึ่งที่ผมปลูกไว้ กำลังกำลังสิออกยอดคือกันครับอันนี้ต้นลิ้นจีปลูกมือเดียวกันกับลำไยครับ นี่ครับ บรรยากาศคลองไส้หนู เป็นยังคือว่าไส้หนูผมก็เคยบอกแล้ว มันเฮาเอาพลาสติกห้องน้ำมันออกบ่ได้เฮาเจาะให้มันเป็นแปลวออกคือแปลวหนูนะครับให้ซึมมาใส่ต้นไม้อันนี้ก็ต้นลำไยแมงมากินหมดครับออกยอดคือกันแต่ว่าแมงกินเบิดนี่แปลนมินลินเลย นะครับเฮาก็ปลูกบักอื้อไว้นี่เห็นบ่นี่ปลูกบักอื้อไว้ ปลูกบักอื้อไว้ครับปลูกบักอื้อไว้ข้างคลองนี่แหละ อันนี้ก็เป็นมันนี่เห็นบ่นี่ เป็นมันญี่ปุ่นครับเนี่ย มันญี่ปุ่นผมปลูกไว้อันนี้ผักหวานบ้าน อันนี้ก็มันญี่ปุ่นสีม่วงอันนี้ต้นบักแข้งครับ ต้น หัวสีไข่ อันนี้บักนาว บักนาวใหญ่ครับเนี่ย ปลูกไว้อยู่ข้างนี่คือกันข้างคลองไส้หนูนี่แหละเจาะให้เขาซึมออกมาคือกันครับ เห็นปะ นี่คือใบกำลังงามครับเนี่ยแต่ว่าหน่วยสิเป็นมูหน่วยใหญ่ๆหน่อยไหมครับนี่นี่ เห็นปะออกยอดได้คราวเดียวเพราะว่าผมใส่ปุ๋ยหมัก ใส่ปุ๋ยหมักใส่จุลินทรีย์นะครับนี่ ออกยอด ปลูกแค่สัปดาห์เดียวนะครับ สัปดาห์กว่าๆอาทิตย์กว่าว่าง่ายๆออกยอด นะครับ นี่ครับ นี่เขากระปลูก อันนี้คล้องก็นี่นี่ครับเขากระปลูกนี่เห็นปะ นี่มันญี่ปุ่นนี่ครับเนี่ยมันญี่ปุ่นแล้วก็หัวสิงไข่อันนี้ผักหวานบ้านผักหวานบ้านคือกัน อันนี้ต้นลำไยครับเนี่ยปลูกไว้นี่ มูนี่เป็นกล้วย มูนั่นกับกล้วยเห็นมัน กล้วย เนี่ยผมปลูกไว้ ปลูกไว้อยู่ข้างคลองนี่แหละครับ เนี่ยเป็นกล้วย หลายอยู่เลยครับเนี่ยกล้วยเนี่ยเห็นว่าอยู่ข้างสวน มันเป็นกระเจี๊ยบ นี่ครับ กล้วย นี่ครับพี่น้อง นี่เห็นปะ อันนี้เป็นต้นบักสมโอ ต้นบักสมโอ นี่กำลังออกยอดครับนี่ นี่กำลังออกยอดปลูกได้อาทิตย์หนึ่งคือกันนะครับ อันพุ่นเป็น เป็นบักสมนะครับเป็นบักสม อยู่กลางเกาะ เป็นบักสมครับ มองนี่มันเป็นเกาะได้ครับนี่เรากับผมก็ปลูกอ้อมไว้ปลูกกันหัวสิไข่อ้อมไว้นี่ครับ พาพี่น้องมาเบิงกล้วยกับยุคางนี่แหละครับ ที่เขาว่าเป็นคลองใส่หนูคือเขาเจาะให้น้ำซึมออกไปคือแปลวหนูนะครับว่าให้ออกเมดคันออกเมดมันเปลืองน้ำ นะครับ นี่ครับเขาก็ปลูกไปสิทั้งผลก็มีต้นกล้วยต้นกล้วยเนี่ยก็ปลูกง่ายครับ อันนี้ก็เป็นมันคือกัน อันนี้หัวสีเหลือง ผมมาปลูกไว้แกมกับผักบุ้งนะครับ นี่ต้นบักเขียบครับ ออกยอดแล้วคือกันต้นนี้ นอกนั้นเท่ากับมีนี่ครับ ต้น บักทั่วปลูกแกมไว้นะครับ นี่ครับ ในบรรยากาศของสวน นี่ครับ ฝนมันตกแล้วผม ยานมือนตก สา อันนี้บักซิดาครับ บักซิดาปลูกได้อาทิตย์หนึ่งก็ออกยอดขึ้นกันนี่เห็นบ่นี่ นี่ครับเนื่องจากว่าเขาเจาะให้น้ำเขาซึมออกเขาได้น้ำอยู่ตลอดนะครับให้ซึมออกมาจากคลองในคลองอยู่นี่ถ้าก็ปลูกไปนี่เลย นะปลาบอนตึบๆอยู่ อันนี้กับบักซิดาอีกต้นหนึ่งครับ บักซิดาอีกต้นหนึ่ง นี่ครับ บักซิดาอีกต้นหนึ่งกำลังออกยอดที่กันนี่ นะครับ อันพุ่นก็ เป็นทั่ว นะครับเป็นทั่ว กับเป็น เอ่อกล้วยที่ปลูกไว้นะครับ นี่มองนี่เป็นมองปลูกปอเทืองเก่านะครับนี่ผมสิเฮ็ดสิเฮ็ดเขาอยู่นี่มองปลูกปอเทืองนี่ครับ อันนี้เป็นต้นมังคุด มังคุดที่ปลูกไว้จักสิเป็นจังไดเฮาจังมาเบิ่งอันนี้แม่นอัน อันนั้นดอกนี่ ทั่ว หล่นลงแล้วเขาเกิด นะครับหล่นลงแล้วเขาเกิด อันนี้ก็เป็นกล้วย บักทุเรียนอยู่ทั้งพุ่นครับปลูกไว้ อยู่ทั้งข้างเขาก็ปลูกบักทั่วไว้อย่างเสียครับ นี่ สิมีลูกเขามากินเห็นปะครับปลา อันนี้ก็อยู่คลอง อยู่คลองไส้หนูผมคือเก่านะครับ อยู่คลองไส้หนู นี่ครับ เขาก็จะมากินเรื่อยๆเขาก็ปลูกไว้หลายแนวครับไม่ได้ปลูกอย่างเดียว นี่ครับ พี่น้องเห็นปะ ปลาเขาก็ขยายพันธุ์นะครับลูกออกมาหลายครับ เขาก็ได้ให้อาหารเพิ่มนะครับเพราะมันมีลูกเพิ่มขึ้นมานะครับ นี่คือ นี่คือ บรรยากาศนะครับของ ของบริเวณคลองไส้หนูซึ่งผมกำลังพัฒนาอยู่นะครับก็ ใช้เวลา นะครับในการที่จะทดลองและพัฒนาแล้วก็ถ่ายพี่น้องเบิ้งเรื่อยๆแหละครับอัปเดตให้พี่น้องเบิ้งเดี๋ยวบักอื้อต้นนี้ก็เป็นหน่วยเดี๋ยวสิถ่ายเบิ้งครับเนี่ยบักอื้อต้นนี้ เดี๋ยวบ่าววุฒิถ่ายเบิ้งนะครับบักน้าเป็นหน่วยเดี๋ยวบ่าววุฒิถ่ายเบิ้งเดี๋ยวมันมันออกนี่ก็สิถ่ายเบิ้งเรื่อยๆครับให้ เอฟ ซี ได้เบิ้งแล้วก็ให้ เอฟ ซี ลองไปเฮ็ดเบิ้งนะครับเพราะว่ามันสามารถที่สิพึ่งพาเจ้าของได้อีหลีนะครับในการที่สิเฮ็ดการเกษตรแต่ว่ามันต้องมีการวางแผนนิดนึงจัดสรรพื้นที่นิดนึงนะครับเฮ็ดให้เราสามารถที่สิ มีอยู่มีกินได้ตลอดนะครับอันนี้คือบรรยากาศของคลองไส้หนูครับแล้วก็การเลี้ยง ปลาอยู่ในคลองไส้หนูเพราะว่าสิเป็นปลูกตะไคร้ปลูกเอียงก็ตามนะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้คือต้นลินจีนี่ผมก็ปลูกไว้จังซี่ล่ะ มู่นี่ก็เป็นทั่วภูมิ นี่ครับ เป็นทั่วภูมิ ปลูกไว้นี่ กินได้เลยนะครับนี่หักมาปุ๊บก็กินได้เลยนี่ ปลอดสารพิษ นะครับ คุณกับต้นตะไคร้ พี่น้องครับ เมื่อนี้กะ ช่อง บ่าววุฒิเกษตรยุคใหม่นะครับ กับพบพ่อกับพี่น้องสมิสกร มันสวยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเหตุงานแล้ว เอาไว้สำนีสกรนะครับ พบพ่อคลิปหน้า ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กด แชร์กด subscribe ให้กำลังใจกับบ่าววุฒินะครับ บ่าววุฒิสิได้มีกำลังใจในการถ่ายพี่น้องเบิ้ง อัปเดตเรื่องเล่าวต่างๆของคลองไส้หนูนี่แหละครับ ตอนนี้คลองไส้หนูกำลังเป็นที่นิยมนะครับพี่น้องหลายคนก็อยากมาเบิ้ง นะครับ คลองไส้หนูมัน ได้ผลอีหลีบ่ก็มาสามารถที่สิมาเบิ้งได้นะครับ มื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ พ้อกันในคลิปหน้านะครับเนาะ ว่า ผมจะพาพี่น้องอัปเดตเบื้องเอียงแน่นะครับเนาะ มื้อนี้ก็ไว้สมีสักก่อนครับ สวัสดีครับ